เนี้ย
ไวไว
อ๋อ
ใช่ใช่
อันนี้ที่ต่อไปนะคะ
ใช่ใช่
แม่
คือ
พญานาคโดนสาปอยู่
กดนี้หน่อยกดนี้หน่อย
ไม่เอาไปเดี๋ยวไปไปไหน
แม่ตั้งกล้องหน่อยให้หน่อยมันไม่มีเพลงจะมาร้องให้
อ๋อ อ่ะ
ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้งไม่มีแรงเดินทายาที่ทำไม่มากพอ
มา
จากนี้
มาตั้งข้างหน้าดีกว่าลูก
ฉันพร้อมจะใช้ชีวิตที่เหลือใช้ชีวิตใช้ชีวิตไปกับการสอนคำอย่ายอมแพ้ แม้วันเวลาจะผ่านไป ฉันจะสู้สู้เพื่อแอดมินและญาติธรรมไปเว้ย
ไปละ <laughs> มาสลับให้แม่ด้วยไม่สลับกลับไม่เป็น
กราบสาธุครับอาจารย์
มาสลับให้แม่ด้วยสลับกลับยังไงอะทีเนี้ย นะนะคะ
อาจารย์มาให้กำลังใจครับทั้งแอดมินและก็ญาติธรรมครับแล้วก็ร่วมสู้ไปด้วยกัน
สาธุ ใครจับคำได้บ้างว่าอาจารย์แต่งเพลง
ร่วมสร้างบุญบารมีไปด้วยกัน
เนื้อเพลงเมื่อกี้เหมือนกับว่าเลยนะถ้าเกิดว่ามีจำนวนไม่มากพอจะไม่มีแรงใช่ไหมเหมือนมี
ใช่
มีการมาเรียก
<laughs> จะไม่มี
เรียก
ใช่
จะไม่มีแรงเดิน
เพิ่ม อะไรสักอย่างเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลัง
วันนี้มาสลับกล้องกลับให้หน่อยจ้ะ
ค่ะค่ะ